เออ
อ้าวสวัสดีครับป๋าเน่ง
สวัสดีครับ
โอ้ยป๋าเน่งเปิดสายจวดส่องมาแห้ง วันนี้เอิ้นดาราได้ป่ะนี่เป็นดาราใหญ่ได้ป่ะนี่
ดาราแต่แม่นบ่ดาราของแขกเขามาอยู่
ผู้ใด
โอ้ย
ผู้ใดผมบ่จักบ่เคยเบิ่งแหม
บ่ได้เบิ่งว่า ต้องเข้าไปพิสูจน์เบิ่งตอนนี้ลงไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ
คือคือจังว่าผมผมเบิ่งอ่ะผมมักอีนางน้อยน่ะแหม อีนาง
อีหลาติโอม
เอ็นซื้อหยังนะน้องหยังนะ
น้องแพนน้องแพน
เอามาอยู่ติ
แพนนี่มาอยู่มื้อนี้ว่าสิมา เช็ดเช็ดใส่ดนตรีเบิ่งเพราะว่ามื้ออื่นที่สิมามื้อนี้เพราะว่าบ่ได้เข้ารายการมื้อนี้สิเข้ามื้ออื่น
อื ม
โทรบอก
โอ้ของน้ำนี่บ่
บอสโจแต่โดนหลายมื้อแล้วที่เขาน้ำทั้งคู่เลยลงเฝ้าลงไปน้ำ
ของน้ำอยู่ติ ไป ไปไปกันจ้ะ
ที่แตกเหี่ยวที่เหี้ยจังนี้
ไปก่อนไป
ไปไปไปก่อนออกมาไปไปพุ่น เขาไปลงเขารถแดดก่อนรถรถมันเอา
มารับอีแม่ติ
นั่นก็
มารับอีแม่ไปนำติ
มารับยายไปนำพอดีลำพันบอกมาว่าให้ไปรับแม่ไปรับแม่เลยลวงมาเลย เลยบ่ได้ของน้ำไม่หัน เอาเหี่ยวเดี๋ยวไปหน่อยเหี่ยวเดี๋ยวไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ผู้ใดล่ะ
นายมาเลยไปดิ
อืมสวัสดีจ้า ห้อย เสียออกขึ้นหน่อยลงบัดนี้เสียออกคือกลายเป็นแบบนี้บัดนี้ อันนั้นน้องน้องแพนหมดเลยนะน้องอย่างนะอันนี้เสียออกได้เนาะ อ่ะสวัสดีครับน้องแพน
ครับ
เสียออกตัวนี้ป๊าด เสียออกมาอย่างนี้ครับมาอย่างนี้ ที่ไปใส่นี่
จ้างตัวครับ
อืมตายตายแล้ว คนดังแห่งอยู่ครับตอนนี้มาแรงที่สุดเลยเสียออก กินข้าวไป
ย่างครับ
กินน้ำบ่
กินครับ
กินบ่น้ำโคกน้ำหวานกินบ่
กินครับ
นี่ป้าผมมักผู้นี้ไหม นั่งหน่อยนี่
โอ้มากกว่า
โอ้ยคน
มื้อนี้ว่าสิพามาให้
นี่
ลองเพลงใส่ดนตรีฮะตื่นบ่ว่าถึงจะมาสอนมึงจะเก่งกันเด้
โอ้ย
นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้แม่ภาพเป็น confirm ตอนนี้
มานี่
นี่ เดี๋ยวให้ยาภาพเดี๋ยวให้ยาภาพ confirm น่ะผ่านบ่ผ่านเอาไว้รับรองดัง
เออแม่นต่อต่อผ่านไปเลยนี่เจ้าแม่ลำเพลินตัวจริง
นี่
เจ้าแม่ตุกง <laughs> อ่าบ่ละมาไงไป
เอ้ยนั่น
แม่นสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้ง
ดีค่ะ
ป้าเสียว่ามาจากใต้อินเดียว่าได้มาเป็นเดือนแล้ว
โอ้ เป็นจังไหนเสียออกเสียแอก
นี่
ยังมีชีวิตอยู่อยู่บ่
ครับครับผม
เข้าไป
บ่ครับพนะ
เอ้าสิกินหยังล่ะ
แม่
กินมะ
ไปจะไปกินของเงี้ยแม่พาไปกินไปก้อนจะมาไปโดนได้เลยนี่
สิกินบ่
งานงานดีแล้วล่ะดี้ดี
โอ ตีโอ้ยมาดีให้แท้
แม่
พ่อดีหึ
แม่แม่จำได้ปะ แต่ก่อนบางเดือนสองเดือนก่อนนะมาฝากเข้ามาฝากส่องคู่มือนี่คู่มือนี่ดังในเดือนนี้นะเอ้ย
เออ โอ้คนดังเนาะโพดโพดบักโม่บักแตง
ช่องสายจวดซุปเปอร์เน่งเดี๋ยวนี้มาแห้ง
โพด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 แล้วโพดแล้วโพดแล้ว เดี๋ยวแจ้งเอาของจาก
เออเพิ่นแต่งของกันซะ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้เพิ่นก่อนเนี่ย นี่แหละเนาะมันทำบ่เย็นนั่น
แล้วกันสิว่ารับสิพากันหนี
กินมะเขาอ่ะ
ไม่ไปสิว่ากินยี่ตีเดี๋ยว
กินมานี่นี่
มาเตรียมไก่ต้มกากับมีเด้ค่ะจะกินน่ะ
เออละหามาเลยหามาเลยหามาเลยเสียออกกันด้วยกินเดินพักเลยท้อง
หามาให้เรากินกันข้าวไปตัวไปพูดให้เจ้าคนหลาย
แต่ว่าสิร้องว่าทางอีหลานี่แม่แม่ยาย
เออ
อีน้อยสิมาร้องเบิ่งว่าเป็นจะเป็นอันลำเพื่อนน้อยได้บ่เป็นจังได๋นี่
ได้มาไล่เราได้ไหม ได้มาไล่แล้วนี่
ร้องหยังล่ะ
นี่ละ
ด้วย
มาได้ออนไลน์โอนมาให้แล้วสามสี่เจ้าแล้ว
อุ้ยมาปวดเลยเสียแม่สุภาพกันเฮ็ดจังไหน
เอาขึ้นพร้อมกันแล้วก็แม่สุภาพกับนี่นาง
ยังวะ
เอาว่าให้กินได้ที่เอามาไล่
ก่อน ปวดแผลปวดแผลปวดแผล
พูดพูด
โอ้บักโบบักแดง
เอาสุดนั้นสุดไฟงามสุดพรเป็น
สุดยอดนะ
คือพ่อนพ่อนกับพ่อนเถอะบัดนี้
บ่สุดไฟยาภาพที่จริงแดง
ตัดเป็นไงแบบนี้แล้วสุดยอด
เอา ก็สุดแม่แล้วนี่
ถ้าจะไม่เป็นสาว
เอา เพื่อเพื่อ
เอ้เราตัด
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อันนี้มาเมื่อวานนี่ได้นี่มันออกไม่ไหม้ได้นี่
คือเลือดแต่ค่ะ
บ่ให้เบิ่งครับบ่ให้เบิ่งซับไพ่
บ่ลืมบอกให้ตัด
บ่ให้ทาย
บ่ให้ทาย
ให้อีหลานนั่นเนาะ
ป๋าหนึ่งในเบิ่งคนแรกได้นี่
เจอเสียง
ออกไม่ได้ออกไม่ได้นี่ออกไม่ได้จากชูนะหันสีแดง
ครับอันเจ๊จอย
เอ้าสิเป็นแม่พญาบอกก็ได้ตัดสุดคักตะแน่เด้อ
นั่นน่ะ
อย่ากันหลาย
ว่ายังมีอีกได้นี่ว่าท่านได้พ่อได้ซ้ำนี่
โอ้โอ้ปาดิ
เห็นบ่เป็นไฟกติตัดแล้วเดี๋ยวว่า อ่า
เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิขึ้นอีกทีวัน
ตัดไว้นี่บ่แม่
งวดนี้มีการเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี กี่
บ่เดี๋ยวไปก่อน
กับบ่ให้นั่นเสื้อไผ่ต่อบ่ให้เห็นว่า
ตั้งก่อนเองวัดเอาตัวสร้าง
ว่าหยังนะ
สิใส่สุดหนังมาต่อ
วัดเอา
บ่บ่ให้เห็น
อุ๊บไปก่อน
ป๋าเป็นคนแรกได้เนี่ย
โอ้เอาเอาบ้าน
งามบ่
อุ๊บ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 ไปก่อน
เรียกสีงาม
สุดแดงกันสุดแดงกับโพดและโพดกันสุดแดงกันเลย
ตาสุดแดงกันแล้วโคตรแล้วติ
สุดแดงห้ามครับ
เสื้อสุดนี้แห่งเซ็ตแค่ไหน
เฮ้ย อาราดังสองช่องนั่งอีกก็พออีก
คือน้องหยังนะ
น้องแพนน้องน้องแพน
น้องแพน โอ้น้องแพนคือนางเสาอยู่ โอ้เสียออกเลยเนาะ
หิวเข่ากันเป็นหิวเข่าไม่สิ
เออเอาบ่เดี๋ยวจานให้เดี๋ยวจานเดี๋ยวตุ้ยจานให้
อยากกินเข่าเด้นี่ ลายกินเข่าป่ะนั่นเห็นป่ะ
เดี๋ยวตุ้ยจานให้เอาน้องโคกันกินน้ำ
เฮ้ย เดี๋ยวจังหวะพอดีแจ้งสภาพ ทดสอบความกินเข่าเหรอ
เครื่องประดับประดาแต่ก่อนจะเฝ้าเอาสิกินหรือว่ากินข้าวก่อน
ว่านะ
กิน
สิกินหรือว่ากิน
บอย
ฮะ อย่าออก กินหรือว่ากินก็เขา
ถามว่ายายยายถามมากินบ่ กินครับ
กินครับ อยากหยัง ข้าวมันไก่บ่
นี่เราไม่กินดีผมใจนายครับ
มีด้วย
เดี๋ยวนี้บ่มีข้าวมันไก่ดอกเดี๋ยวนี้มีแต่ต้มไก่ เดี๋ยวให้บ้าตุ้ยจัดให้คันอยาก
น้องแพนมาดีมาดี
เดี๋ยวออกไปรับกันออกไปดูน้ำกันนี่แหละสวัสดีจ้าแม่ยีลาสวัสดีจ้า
เป็นตาแพงได้แหละอย่า อย่าไปตากแดดหลายได้
เอฟเอฟซีอันนี้ก็เป็นหมอลำติ
นี่แหละ
หมอลำ
นี่กำลังมาแห้ง
หรือนักร้อง
ลำเอาพิสูจน์ตัว
กำลังมาแห้ง
ร้องให้
ไม่
สีพันสีพันสีพัน
สร้างว่าแท้
สีพันหัวหน้าวงไงบ่พิสูจน์ตัว
สิร้องหรือสิล่ำก่ออีหล่า
นั่ง
เพลงไหนลำเพยเต้นเสร็จแล้วเนาะ
ฮะ
นั่งหมักล่ำ
ไม่
นั่งมักลำ
สร้างว่าแท้
เอาฮะ
โอ
ร้องให้ยาเลย
้เอาเอาเอาจวดจักบาทด้วย
เกินเกินจังเลยนะ
เพื่อนให้ยาเบิ่งก็รู้เหรอ
จวดจักบาทดูมีดนตรีได้ดอก
มีอยู่มีอยู่
เดี๋ยวดนตรีเข้าได้ดอก
นี่เอาเลยเอาเลยตีเอาเลยตีใส่เพิ่นนำแน่
อืม
กดให้แล้ว
เอาว่าจักทอนหนึ่งก็ได้ว่าจะเปิดประมาณกลางสักก่อน
ก็ดีตัวนั่นนี่
เอาแต่แค่เปิดประมาณกลางกับโอเลี้ยวฟังเสียงอยู่
ว่าไง
ผ่านมาผ่านนี่มัน
โอ้พ่อไปถึงกันเนี่ยว่าจะเกิดประมาณแจ้ง
บอสโจจักไปนี่
บอกเราก็จะมาวันที่เจ็ด
โอ้ ปาดนักร้องศิลปินมาหลายคน มีแต่คนน่ะ
เอาลองลองเกินเบิ่งเอาเอาก่อนเลยเกินเชื่อดีแล้ว
เอาล่องเบิ่งเกินมากันนะ เอาดนตรีว่าขันบ่มีดนตรีมันบ่ม่วนนี่
กับเส้นสีน้ำละ
อืม
ต้องใส่ดนตรีนะเอาดนตรีขึ้นก่อน
กดให้เรา
เอาดนตรีได้แล้วใส่คือเกินเชื่อดีแล้วก็มาเอาลองสิไหม
กดให้เราแม่
แม่นแม่น การนั่นล่ะเอาดนตรีเกินนั่นล่ะ
เออนั่นแล้วหรือที่เราเข้าลำสเต็ปลำเพลินเลย
มากดให้เราแม่แม่แม่
เอาพูดกัน
พ่อแม่ก็บ่เคยเป็นหมอลำมาสั่งจักอยากเป็นหมอลำแต่มันอยู่ไกลหมอลำบ่
เออพ่อเปลี่ยน มันมาผูกพันกันแต่โดนมันมานอนอยู่นี่เดียวสอ้งเดือนสามเดือนมานอนอยู่นี่เนาะ
โอ อันนี้ได้ได้หยองๆนี่เด้หั่น
มานอนนี่ แย่ผ้าเปิดวง
ยังจ้าไปยัง
อืม
หยองๆนี่เต้น้อยนี่เด้
นี่นะ
เออ
นั่งหน่อยนี่นะ
ฮะสวัสดีจ้า
เนี่ยเปิดวงอยู่นี่มานอนอยู่นี่เลยนี่ได้สามเดือนมานอนอยู่นี่เปิดวงอยู่หัน
นี่บ่ อยู่นี่นะ อืม
แม่ฝากกระแสนดูให้นอนมัน
อันนี้นั่งหน่อยนี่นะ
เนี่ยนี่แหละมานอนอยู่ตัวบ่ได้
อืมไม่ใช่ภาพเรียกมาตัวใหญ่
ละพันมันมาธรรมดานี่สำนองลี่ยาง
เออ
อันนี้เกิดก้อนลี่ยางบ่
อ่ะเอาว่าต้องเสียเวลาเปิดดนตรีมาเชี่ยวเลยเอา
เอาดนตรีจวดพวกจะบาทดู
นะ คำในแม่ confirm หน่อยบ่ต้องห่วงปัง
โชว์โชว์ฮะโชว์โชว์โชว์ ไปละอยากกับเพลงเอาลำเพลินเต้นเสร็จเดี๋ยวได้เราสิเพลง อ่า หนูหนูต้องยืนร้องมันจะได้จำเสียงนะหนูเนาะ เออ
โอ้
เอาก็เดินเกินเกินของเชอรี่ได้บ่อันเชอรี่เพลงของเชอรี่ แล้วก็ยังมาหลอกขอลำเพลิน
อาทิตย์ก่อนได้ลูกสาวลูกสาวหลาอาทิตย์ต่อไปนี่สิบ่ได้หลาน
เอาลำเพลินเต้นเสร็จแล้วเอาลุกขึ้น
หลานสาวหลาบ่บัดนี้
ลูกสาวใส่อยู่อันอันนี้คือขายซ่าไข่มุกกัน
ได้ละลูกสาวคนนี้
จ้าให้หมู
ลูกสาวหลาคนนี้ตัวนี้ปานเองธรรมดาบ่
อ่ะลุกขึ้นยืนร้องให้ได้เบิ่ง
รู้สึกยืนตัวนักร้องก็ต้องยืนเนี่ย
ให้ยายเบิ่ง ยืนบ่ยืนเต็งยืนบ่ได้
โอ้หน่วยการดีอยู่ตัวนี้
เอา
โอ้โอ้หน่วยการดีอยู่ตัวนี้
สูงอยู่คนพันสูงอยู่
หุ่นเสียได้เด้
คนเงาเนี่ยก็เงา
เอาสิหุ่นคือ
ยา
หญ้า หุ่นน่ะอยากเห็นเป็นเนี้ยเออ
อ่า ตั้งใจดีๆอ่ะ
เอาจวดจวดจวด
มือคู่ไปนั่งมือ
จวด
โอ้ยเด็กคู่ดีล่ะ
นั่งว่าตาผม
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเทือนหัวใจมาเตยสะเดิดกันดีไหม
บ้าบ้าบ้า
แฟนๆหญิงชายมาสายนาน
โอ้
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ่มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยสะเดิดสืบสานตำนาน
ขอท่าขอท่า
ประมาณกังนำกัน ดัง ได้
เปล่งเสียงออกให้มันเบิดเบิดเวลาร้อง
ละพอแต่เปิดผ้าม่านฟัง
ได้
เชิญมานั่งฟังลำเพลินเออเออเอิน
ได้ได้
ใส่กระโปรงนกเขินเขินมาเซินกันอยู่เทิง ห่าง ฟ้อนเซินกัน เออเออเอยอยู่ริมหานเออเออเออเอย
อันนี้เป็นนางกับพระท่านใดนั่นเนาะพระท่านใดว่าจักเทียเนาะ
บ่ได้ บ่เคยไม่มีเคยเคยสอน
เออ
เกียร์เกียร์ลง
ขนาดว่าเป็นเลือดศิลปินเด้นี่
บอกครับ
ว่าเป็นเลือดศิลปินพวกน่ะผู้ตบมือแม่มาโพดเนี่ย
เออข้าวหยองข้าวหยองข้าวหยองเอาตัวไม่ได้ตัวไม่ได้เชี่ยเชี่ย
ตัวมือเอียเลยเก่งแต่ว่าย้องไหม
เดินก่อนได้บ้าน
เดี๋ยวอะไรนั่นก็เดือนกันเลยก็เดือน แล้ว ลองแห้งจะนั่งยังไง มือใดขนาดที่ว่ามือนึงจับ อะไรกินอะไรก็ละเดียว ก็จะฟาดครูนี่หน้าดิเป็นฟาดนี่หน้า
สะอ้อนหนุ่มสาวหีบใหม่หัวจิตหัวใจบะจิ้นเจียวเผาพันโลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำ
น่า ว้า วมัวอะไร
ทั้งลำเตยลำเพลินลำมัวอดบ่อยู่ถึงทิ้งบุญบานอีนางนั้นเซินบิน
ตัวมือ ตัวมือ
ก็เบิ่งด้วยอะไรเนี่ย
หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อใดจะย้อนขึ้นบ้านมาหมอลำมาแล้วแนวทางมาสู่ลำมูสะเดินลำเพลินมวนลาย เพิ่นลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยกะฟ้อนงามกระเทยสวยกะหน้างามบ่หัวได้ซ้ำ
เอาคือมา
ฟัง
มาร่าง
ฟ้อน
ฟังฟังเลยฟังเลยฟังเขาเลย
เพิ่นเป็นชายลืมข่าวได้ซ้ำมาร่างเพิ่นเป็นชาย
ฟัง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 อ่าเด้อ
เมียผัวชายมาหลายคักอยู่แม่นไผผู้นั้นมาหล่อดับเข้าทางฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
เอาฟ้อนเรียกฟ้อนลุกขึ้นเนาะฟ้อนออกเสียออก
สองเที่ยงว่า
มาเพลินเอาใหม่เอาไม่เบียเตยสำราเสดิร์ดดองเดือดดองเตยสำราเสดิร์ดดองเดือดดองเตยใส่กองเฮามาฟ้อนใส่กัน
เพิ่น
ยืนเรียกที่ใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญจิกใหม่ก็มาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญจิกเก่าก็มา
มีเทิงหมอลำมีเทิงหมอฟ้อน
มาไล่ส่งให้โลกอิจฉาใต้มอนอุราหน้าเวทีลำเพลินใต้มอนอุราหน้าเวทีลำเพลิน
เสียงดังเลย
ยังหน่าไม่ตีได้เนาะ เขาเบิ่งได้อีกเออ
อ๋อเอิญเอิญนี่เขาว่าลำเพลินเขินเขินไว้แน่มาแล้วหมู่คอยสาวน้อยลำเพลินยืนจนเซินให้มาเซินมาเดินยืนจนเซินให้มาเซิ ญมาเดินใส่กระโปรงเขินๆมาเซินกันอยู่ริมหานเซินกันอยู่ริมหาน
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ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 
อ้าวโอเคโอเค
สวดสวดโอ้บ่ธรรมดาปาด จักปีจักขวบแล้วก่อนนี่
เก้าปีเกือบความนี้เกือบก้อยหน้าปีนึง
อันน้องยังก่อนน้องยังก่อน
น้องแพทย์ดี
ปาดมีแววมีแววค่ะพี่น้องบ่ธรรมดามีแวว
มีแววบอ มีแววจะมีแววไปเป็นเป็นหลานยายสุภาพพี่น้อง
อ่า เออบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งเรียนไปแล้วก็ฮัดไป
<laughs>
อาจว่าแน่อาจต่อไปจะเป็นศิลปินตัวจริงก็ได้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ว่าท่านได้เป็นตัวจริงเพราะว่ากำลัง หัวแต่เฮ็ดหัวแต่เว้า
อาแมนตัวนี้ ไม่มีใครสอนตื่นเช้าขึ้นมาจะร้องเพลงนี้จะสอบเพลงแม่พ่อเนี่ยร้องเพลงอัน
อืม แต่ว่ามีศิลปินอยู่ในใจอยู่มักยืนบ่
สุดยอดมากครับ
เออถ้าเฮามักเฮากับมีส่วน
พออยู่ในเรียนคู่ให้ไปประกวดลงแข่งขันที่อำเภอกระสมมันสี่กันมา
หน้าตาก็บ่ขี้ร้ายค่ะพี่น้อง บ่ธรรมดา
อืม
ต่อไปอาจจะเป็นนางเอกในอนาคตก็ได้ เสียงกะใส่ได้มีแวว
ครับ
มีแวว
คือบ่คือบ่
น้องสิมีแวว
อวยพรให้หลานหน่อยแหน่สันคันแมวสุภาพอวยพรนี่ปังทุกคนเด้อ
เออเออ
เอาอวยพรอวยพร
อ่ะรับ
อีหลาหัดไปเด้อลูกเด้อ
เนาะ
รับอะรับเอานะ
หัดไปน้องหยังก่อนน้องหยังก่อน
น้องแพนดี
น้องแพนดีหัดไปคันนี้หลามักอยากเป็นนางเอกบ่ เอออยากร่ำเป็นยืนบ่ อยากต่อไปหัดไปเด้อลูกเด้อหัดไปได้ยินเสียงผู้ใดร้องผู้ใดร่ำอีหลามักเป็นเน็ตไอดอลของผู้ใดคือร้องไว้หัดไว้ ยามนั้นกัน เวลาออกฟ้อนออกร่ำเวลามีงานแสดงหนูก็สิได้ไปหัดหนูสิได้ไปเต้น
เดี๋ยว
หนูก็สิเก่งต่อไปต่อไปตั้งนานเนี่ย
รับรับพรรับพรไง
ใหญ่ขึ้นมาประมาณน่ะ สิบสิบปี
เอาสิบปีสิบเอ็ดปีขึ้นไปแล้ว
เออสิบเอ็ดปีสิบสองปี
เขาจะเป็นสาวไปเลยตอนนี้
เออก็เป็นสาวสาวหน่อย
คือจบคือจบปหกนี่เป็นสาวเลยสิบสองสิบสามปี
ค่ะแมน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 นี่แหละต่อไป
อืม
มีแวว
อืม
อนาคตอาจเป็นนางเอกเป็นหมอลำได้
หน้าตาได้บ่
หน้าตาก็โอเคค่ะโอเค
มันบ่ยากดอกกูมื้อนี้
ใหญ่ขึ้นมาเฮาก็ไปเสริมไปเติมไปแต่งสวยได้แต่เดี๋ยวนี้
ผมว่าว่าใหญ่เสริมแล้วพระแกผมว่างามแบบนี้ คัดแต่มันขาวพอแล้ว
<laughs> ว่าอยากให้เสริมจิถ้าเสริมมันสิเป็นแล้วไหมบ่
บอ
<laughs>
แกแกได้ทุกอย่างที่ได้ตามหลักของแกหน้าตาแกได้ทุกอย่าง
เออ อันนี้เนี่ยของจริงเอาแต่ของจริงก็สวยแล้ว
ของจริงมันไหม นี่ให้ถ้าคัดจะซื้อหน้าขาวพอแล้ว
ใช่ใช่ เอาแค่ไปคัดสีชวีบ้านฝอยคัดออกก็ได้
ไฟขันของเราไฟขันหมอที
ค่ะฝอยคัดหมอค่ะว่าอยากจักเม็ดเอาอีหล่ะ
เอามาหนึ่งก็ธรรมดาครับ
จื้อไว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
หัดไว้หัดไว้เด้อลูกเด้อ
ใจงานจ้า
มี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 แววค่ะมีแววมีแวว อาเสียออกเป็นไหนมวนบ่นางเอกหน่อย
มาครับ
มวนครับ
ครับ
โอ้
อะไรคิดพอวะ พี่ครับไปแม่ตอแก้ตุ้ย
หิวเก่าหิวเก่าบ่ เออไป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 เอาพี่น้อง
โอเคครับโอเค
คลิปนี้ฝากไว้สมีคือลูกหลานเสียเอ่อของมันซุปเปอร์เหน่ง
สายจวด
สายจวด ต่อไปก็อาจจะจวดก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็แค่ว่าเซิร์ฟๆหน่อยๆร่างก็ยังอ่ะ เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะน้องกำลังเรียนกำลังอ่ะ อ่า
ครับ